สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำความรู้จักหลิวอวี่หนิง หรือฮ่าวตูจากซีรีส์สตรีหาญฉางเกอ ว่าแฟนซีรีส์เรื่องนี้น่าจะมีหลายท่านที่โดนเสน่ห์ของพ่อหนุ่มฮ่าวตูผู้เลือดเย็นวันนี้เลยเอาผลงานของเขามาเสิร์ฟให้เป็นนักร้องนำของวงมาเดิร์นบราเดอร์ด้านผลงานเพลงเขามีทั้งผลงานของวง และผลงานเพลงประกอบซีรีส์หลายต่อหลายเพลงอีกทั้งยังโด่งดังบน ดาวายิน ทิกทักจีนเป็นอย่างมากอีกด้วยผลงานภาพยนตร์มีรามานทิกเฮงซิงชี แนวโรแมนติกคอมมอสระเอดีรับบทนำเป็นเสี่ยวหนิง ร่วมกับเว่ยเสี่ยวเย Hard Blooded Youth คนเดือดเลือดร้อน ซีรีส์แอคชั่น โรแมนติก ดราม่า Ultimate Note ปริศนาขั้วสุดท้าย ซีรีส์จากแฟรนไชส์หนังสือจอมโจรแห่งสุสาน